สภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทยกลุ่มสหภาคีธุรกิจดีเด่นนะคะจัดงานมอบรางวัลให้แก่นักธุรกิจและก็ธุรกิจที่มีผลงานโดดเด่นและมีการพัฒนาคุณภาพดีเยี่ยมนะคะในโครงการส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานยอดเยี่ยมสู่อาเซียนรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีระดับอาเซียนครั้งที่ 5 Asean Plus Award 2021 Best Bid and Product นะคะไปเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาณหอประชุมไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะโดยมีพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนะคะอดีตหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนายกสมาคมธุรกิจอาเซียนให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าวและหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารนะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล Asean Plus Award 2021 Best Bid and Product นะคะคือคุณมัชฌิมาแจ้งแช่มนะคะกรรมการบริหารบริษัท Evolution Training Plus จำกัดนั่นเองค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผม ชื่อมัชฌิมานามสกุลแจ้งแช่มครับผม ในนามของ Money Hunter ครับผม รับรางวัล Asean Plus Award ครับ เป็นรางวัลที่ก็น่าภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับ ที่ให้เกียรติได้รับรางวัลอันทรงค่าอันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของMoney Hunter เนี่ยก็คือทำงานในส่วนของ Evolution Plus Award ก็คือเป็นกลุ่มทำงานทีมงานที่training เกี่ยวกับเรื่องของช่องว่างของความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรกรในเรื่องของการลงทุน และในเรื่องการใช้ชีวิต เราเติมเต็มด้วยกันและกันนะครับ วันนี้Evolution Training Plus Award ก็ได้รับเกียรติขึ้นรับรางวัลตรงนี้เนี่ยก็หลักๆเลยนะครับ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร เพราะว่าพื้นที่ประเทศไทยในส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรเยอะมากๆนะครับ ก็คือ 80% ของพื้นที่นะครับว่าจริง ๆ เกษตรกรน่าจะเป็นอาชีพที่ร่ำรวย แต่เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตทำไมหน้าเขาซีดอยู่ตลอด อันนี้เราสังเกตเห็นนะครับเราก็มีตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้เกษตรกรจะยิ้มได้ละ เพราะในส่วนของ Money Hunter เนี่ยจะช่วยเข้าไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด เราไปเรียนรู้กับเขาด้วย เราเองมีตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่จะทำให้เขาได้รับผลิตผลที่ดีขึ้นและประทับใจแน่นอน นั่นคือผลิตภัณฑ์ภูตะวันนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีนะครับ แล้วก็ปลอดสารเคมี คืออันดับต้นๆนะได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งของโลกณประเทศโปแลนด์ อันนี้เราชื่นใจ เราทำในสิ่งที่เกษตรกรเขาต้องการเพราะฉะนั้นเราเติมเต็มตรงนี้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าขอบคุณเราก็ขอบคุณเขาที่ให้ความรู้กับเราแล้วก็ต้องขอขอบคุณแผ่นดินไทยนะครับที่ทำให้เรามีโอกาสได้ยืนกินแล้วก็นอนอุ่นที่นี่ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องของโกโก้นะครับอันนี้สำคัญนะหลายคนเนี่ยได้ยินคำว่าโกโก้แต่เขาก็เอะใจนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนเรานะครับในส่วนของบริษัทพูนทรัพย์ออร์แกนิกซึ่งเป็นบริษัทที่เราเกี่ยวพันกันกับของ Evolution นะครับ ก็พูนทรัพย์ออร์แกนิกเนี่ยทำ MOU เลยนะครับ Memorandum of Understanding เนาะ กับบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับรับซื้อโกโก้ทั่วราชอาณาจักรอันนี้คือเรานะครับพูนทรัพย์ออร์แกนิกที่ขับเคลื่อนโดย Evolution ที่ไปเติมเต็มให้ Money Hunter นะครับเดินงานทั่วประเทศไทยและยังไม่พอนะครับในส่วนของเกษตรกรรมทั้งหมดเลย ถ้าใครต้องการที่จะพลิกฟื้นผืนแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทองนะครับมาร่วมมือกับเรานะครับพูนทรัพย์ออร์แกนิกกับบริษัท InnoFarm Network บอกอีกครั้งนะครับบริษัทพูนทรัพย์ออร์แกนิกกับบริษัท InnoFarm Network จะทำให้ทุกท่านยิ้มและยิ้มตลอดชีวิตด้วยและยิ้มตลอดไปด้วยนะครับเพราะเรามีของดีที่จะให้ท่านได้พิจารณา ปุ๋ยอินทรีย์ตราภูตะวันจำชื่อนี้เอาไว้ครับปุ๋ยอินทรีย์ตราภูตะวันครับและนี่คือในส่วนของการเดินงานของ Money Hunter ในนามบริษัท Evolution Training Plus จำกัด มีอะไรที่สงสัยและสนใจนะครับติดตามได้เลยครับที่ ช่อง YouTube search เข้าไปที่ Google search ไปที่ Facebook พิมพ์คำว่าปุ๋ยอินทรีย์ตราภูตะวันหรือพูนทรัพย์ออร์แกนิกหรือถ้าจะติดต่อเบอร์โดยตรงเลยนะครับ ฝากได้ครับ 0909792504 ย้ำอีกครั้งได้ไหมครับ 0909792504 จบข่าวที่รอยยิ้มขอบคุณทุกท่านครับ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0909792504 ได้เลยนะคะ